และวันนี้เป็นรอบที่สำคัญมากเลยค่ะทุกคน
พี่ขอแบบฉุบฉับเลยนะ
ฉุบฉับเจสซี่ฉุบฉับอยู่แล้วฉุบฉับ
อ่ะตุ่มตุ่มตุ่มใจเย็นๆ
ใกล้จะถึงเบอร์37แล้วค่ะเจนนี่เจนนิเฟอร์ โจนส์แม่ลุ้นมากตอนนี้ ตอนนี้ซีดีอึ้งอยู่ กรรมการก็คงอึ้งอยู่ แล้วผู้ชมทางบ้านก็คงกำลังอึ้งอยู่ไม่แพ้กันนะ สวัสดีจ้า อยู่กับ prawfar_kk นะคะ วันนี้ในฐานะ City Director อีกแล้วก็จะต้องมาทำ vlog เกี่ยวกับการประกวด Miss Universe Thailand นะคะ และวันนี้เป็นรอบที่สำคัญมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นรอบคีย์เวิร์ดกันแล้วนะคะ ในคอนเซปต์ The Keyword Showdown นะคะ ก่อนจะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะพราวเชื่อว่าสาวๆ ทุกคนจะต้องพกความมั่นใจกันอย่างมากเลย เพราะว่าเรามีมาดามฟินค่ะ ที่จะช่วยยกระดับความมั่นใจให้กับสาวๆนะคะ รอดูกันว่าวันนี้สาวงามท่านไหนนะคะ จะได้เสียงปรบมือจากแฟนคลับ แล้วก็คนที่อยู่ในรอบไอคอนสยามตรงนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สาวๆวันนี้ด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะพราวก็อยู่กับบูธมาดามฟินแล้วค่ะทุกคน อย่างที่พราวบอกไปนะคะ ต้นคลิปว่าเรามีทั้งหมด 3 กลิ่นด้วยกันเลย นั่นก็คือ Be Love นะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่พราว love มากที่สุด และเหมาะกับงานวันนี้มากที่สุด เพราะว่าทุกคนจะต้องดูเป็นนางพญานะคะหอมจริงๆทุกคนเมื่อกี้ฉีดไปแล้วฉีดอีก เติมได้ทั้งวันนะคะ และพราวจะบอกว่ากลิ่นน้ำหอมของมาดามฟินเนี่ยสามารถฉีด mix ผสมกันได้ในระหว่างวันด้วย กลิ่นต่อไปนะคะเบอร์เวนนั่นเองค่ะ กลิ่นนี้นะคะจะเป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่ ซ่อนหวานซ่อนเปรี้ยว ซ่อนรูป มีความขี้เล่นเซ็กซี่นะคะ และกลิ่นสุดท้ายนะคะในรุ่นของแกลมเป็นกลิ่นที่ชื่อว่ามิลส์กลิ่นนี้จะมีความสนุกนะคะ มีความสดใสฉีดแล้วจะมีความแบบว่าน่ารักขี้อ้อนค่ะทุกคนนะก็ฉีดไปเลยทั้งวันได้ ใครอยากมาแนวสดใสน่ารักก็ไปที่กลิ่นมิลส์ได้เลยนะคะ ใครที่อยากมีกลิ่นหอมแบบเฉพาะตัวแบบพี่อ้ำพัชราภานะคะ กับกลิ่น Collection Glam สามารถ add ไลน์เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ @fin9 นะคะ แล้วก็ #showmehowglamyouare คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ว่าใช้กลิ่นไหนแล้วเป็นยังไง พาเราอ่านคอมเมนต์อยู่นะ
สิทธิการครอบครองปืน ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
มีนาคิดว่าเราทุกคนควรควบคุมนะคะสิทธิการครอบครองปืน รัฐบาลจะต้องตระหนักในเรื่องนี้ ไม่ปล่อยให้เด็กหรือคนที่ไม่มีวุฒิภาวะมามีสิทธิในการครอบครองปืน เพราะมันจะทำให้เกิดการฆ่าและการนองเลือดในสังคมไทย เราจะต้องควบคุมไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในสังคมไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความเหลื่อมล้ำคือ keyword ของคุณถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ความเหลื่อมล้ำนะคะ เราจะเห็นว่ามีอยู่ในประเทศไทยของเราอย่างยาวนานค่ะ ต่อให้เราจะเปลี่ยนรัฐบาลมากี่ยุคสมัย สังคมเราก็ยังมีความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำทางฐานะ การศึกษาหรืออะไรก็ตามแต่ สิ่งนี้บ่งบอกถึงการทำงานของรัฐบาลค่ะ ที่ไม่สามารถมีการจัดสรรสวัสดิการที่ดีให้กับประชาชนได้ จนทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม และตัวสังคมเราเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ให้เกิดเหตุนี้ เพราะเป็นสิ่งที่ตีกรอบสังคมเราให้มีความเหลื่อมล้ำ
พี่ขอแบบฉุบฉับเลยนะ
ฉุบฉับเจสซี่ฉุบฉับอยู่แล้ว
ถือไมค์
ฉุบฉับ
อ่ะ ใจเย็นๆอดิเรก
Dancing
ปกติมีทริคดูแลตัวเองยังไง
ไม่มีค่ะเจสซี่เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง ลุยแล้วก็ผู้ช่างแต่งหน้ายังบอกเลยว่าทาครีมบ้างนะเธอเป็นนางงามแล้วต้องรักษาร่างกายตัวเองบ้างแต่เจสซี่เป็นนางงามที่ลุยพร้อมทำอะไรเสมอไม่ค่อยห่วงความสวยความงามเท่าไหร่ค่ะ
เล่นกีฬาไหม
ชอบค่ะ
ชอบเล่นอะไรบ้างที่
เจสซี่ชอบเล่นกีฬาในน้ำค่ะแม้ว่าจะเป็นเจ็ตสกีหรือว่าดำน้ำหรือว่าว่ายน้ำค่ะ
เสน่ห์ของตัวเองคืออะไรคะ
เจสซี่คิดว่าเสน่ห์ของตัวเองคือนิสัยที่ โก๊ะโก้นิดนึงแต่กับหน้าที่มั่นคือถ้าคนไม่รู้จักเจสซี่เลยอ่ะจะดูว่าเจสซี่หยิ่งแล้วก็เป็นคนที่ไม่น่ารักแต่เจสซี่เชื่อว่าเจสซี่เป็นคนโอเค เจสซี่เป็นคน enjoy life
เป็นคนขี้อ้อนไหม
เจสซี่ไม่เป็นผู้หญิงที่ขี้อ้อนกับผู้ชายไม่เป็นผู้หญิงที่ขี้อ้อนกับผู้ชายเป็นผู้หญิงที่ strong มากๆแต่กับคุณแม่กับทีมเจสซี่เจสซี่จะขี้อ้อนเพราะเจสซี่เป็นเด็กอ่ะ
เล่าประสบการณ์ที่รู้สึกว่าเรามีเสน่ห์ที่สุด
ประสบการณ์ที่รู้สึกว่ามีเสน่ห์ที่สุดเอาตรงๆเลยนะคือเมื่อกี้นี้ตอนที่เจสซี่พูดเจสซี่รู้สึกว่าคนดูถูกผู้หญิงสวยมากเกินไปแล้วว่าคุณมีความสามารถได้แค่หนึ่งอย่างเจสซี่เชื่อว่าตอนที่เจสซี่พูดมันมีอะไรบางอย่างที่แบบ I'm in my element I'm so happy when I speak so yeah
เป็นคนรักแบบไหนชอบ take care หรือว่า ชอบถูก take care
เจสซี่ไม่ชอบคน take care เพราะเจสซี่รู้สึกว่าเมื่อมีคนมา take care เราแล้วอะเราจะต้องให้คืนอะไรเขาบางอย่างและเขาจะเป็นเจ้าของชีวิตเราเจสซี่สามารถทำงานเองได้ ดังนั้น ความรักในแบบของเจสซี่คือการเคารพกัน การให้เกียรติกัน การให้ space กัน แล้วก็การเห็นซึ่งกันและกันทำตามความฝันภูมิใจในกันและกัน นั่นคือความรักในแบบฉบับของเจสซี่ค่ะ
คนอื่นมักจะบอกว่าเราเป็นคนแบบไหนสวยเซ็กซี่น่ารักมั่นใจเท่
เจสซี่ว่าคนที่มองภายนอกบอกว่าเจสซี่เซ็กซี่ ตอนรู้จักเจสซี่แล้วคือโกะความเท่จะมีอยู่บ้าง แต่เจสซี่เป็นคนที่อ่อนไหวข้างใน แม้ว่าคนจะมองเจสซี่เป็นผู้หญิงที่ strong
โพสท่าที่คิดว่าตัวเองสวยที่สุดมีเสน่ห์ที่สุดจบ
ทุก pose ใช่ปะเนี่ยเห็นปะ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับน้องน้ำอิงนะคะ นครศรีธรรมราช วันนี้มาในคอนเซปต์ของอะไรคะ
วันนี้นะคะอิงก็มาในคอนเซปต์ของจักรวาลไร้ขีดจำกัดนะคะ และก็เสริมความมั่นใจด้วยน้ำหอมมาดามฟินนั่นเองค่ะ ก็เป็นสาวสดใสมีเสน่ห์นะคะ และก็มั่นใจอย่างทันสมัยนั่นเองค่ะ
วันนี้เลือกเป็นกลิ่นอะไรคะ
วันนี้นะคะอิงเลือกเป็นกลิ่นตัวนี้เลยค่ะเ e เวนนะคะ ในตอนนี้นะคะอิงก็คิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์และก็มั่นใจค่ะ พออิงได้ฉีดมาดามฟินไปแล้วก็ยิ่งเสริมสร้างความมั่นใจให้กับอิงเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่กับน้องมุกนะคะเพชรบุรี
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับที่เพชรยินดีด้วยเป็นยังไงบ้างลูก
ใช่ค่ะ สะดวกสบายมากค่ะแบบมีน้ำดื่มให้กินตลอดนะคะ ยกขึ้นไปให้หนูด้วย
โอเค
แบบว่าสะดวกแล้วก็ที่พักสะอาดแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดให้แบบสะอาดเอี่ยมมากค่ะ
ดีใจดีใจแล้ว วันนี้เป็นยังไงบ้างคะภูมิใจกับผลงานตัวเองไหม
80%แล้วกันค่ะคิดว่าจะทำได้ดีกว่านี้ตอนซ้อมแต่ว่าพอมาถึงจริง ๆ แล้วมันตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นไม่เป็นไรแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปได้อีกเนาะ
ค่ะ
วันนี้คิดว่าตัวเองมั่นใจไหมเราใช้มาดามฟินกลิ่นไหน
ใช้สีนี้เลยค่ะ สีทองหอมหอมมากค่ะ แล้วก็ พอใช้แล้วมันเหมือนแบบความมั่นใจมันมากขึ้นด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ มี keyword จากมาดามฟินค่ะ พูดกับกล้องเลย 15 วิเราอยากจะโปรโมทอะไรบ้างอะคะ
ได้ค่ะ ภาษาอังกฤษเลยนะคะ
ได้
Muse นะคะ If you want to smell feminine, smell beautiful, and smell strong and confident, definitely get your hands on Madame Fin Muse fragrance. Comes in a three limited edition set. You will not be missed, and you will not want to miss out on this. ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะทุกคน
mut
ใกล้จะถึง
36 จากชุมพรค่ะ
เบอร์ 37แล้วค่ะเจนนี่เจนนิเฟอร์โจนส์
ลำดับต่อไปค่ะ mut 37 สุราษฎร์ธานีเจนนิเฟอร์โจนส์
น้องจะทำได้ไหม แม่ลุ้นมากตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Don't think you can't until you try. I used to be a person who afraid of trying new things. I never believed in myself. But now today, no more the old me, I'm the brave new me. I want to encourage you guys to believe in yourself, trust yourself that you can do anything. And I believe this is the unlimited version of you. Thank you.
คีย์เวิร์ดของคุณคือ faith ความศรัทธาค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เจนเชื่อว่าทุกคนมีความศรัทธา ไม่ว่าเราจะทำสิ่งไหน ในเมื่อเรามีความศรัทธาแล้วเจนเชื่อว่าเราจะทำมันออกมาได้ดี ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่คุณกล้าทำมากที่สุดในชีวิต นอกเหนือจากการเข้าร่วมประกวดนางงามในชีวิตของคุณคืออะไร
ค่ะเจนนี่จริงๆเจนนี่เป็นคนที่เคยเป็นคนที่ขี้กลัวมาก่อน ไม่กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ For example, when I was in high school เจนนี่เป็น drum major แต่ว่าเจนนี่กลัวว่าเราจะทำไม่ได้ I overcome my fear. I want to step out of my comfort zone, and that is what I learned. And I believe that I can do anything, nothing I can do, because I believe in myself that I can do anything. I believe in my potential that can lead me to the goal. Thank you.
มีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆก่อนเลยไหม
ก็ขอบคุณที่คอยติดตามและเชียร์เป็นกำลังใจให้เจนนี่จนมาถึงวัน Preview Day อีกวันนะคะ ซึ่งเป็นวันที่เจนนี่ตื่นเต้นมากๆ และเจนนี่ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเจนนี่ก้าวข้ามผ่านความกลัวของเจนนี่ได้จริง ๆ ค่ะ
โอเคอ่ะมาพูดถึงมาดามฟินบ้างวันนี้ ใน3กลิ่นหนูอยากเลือกกลิ่นไหนคะ
เจนชอบกลิ่นเฟอร์เรนมันรู้สึกว่าเราดูเซ็กซี่ เราดูเป็นผู้หญิงน่าค้นหา
หนูคิดว่าน้ำหอมสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ไหม
เจนมองว่าน้ำหอมเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนในเรื่องของบุคลิกในเรื่องของรูปร่างว่าถ้าเราเป็นกลิ่นแบบเนี้ยทุกคนจะสนใจเราในแบบไหน ถ้าเป็นกลิ่นหวานๆเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนน่ารักน่าค้นหา ถ้าเป็นกลิ่นเซ็กซี่เขาก็จะสนใจเย้ายวนทำนอง
แต่สำหรับตัวเจนนี่เองเจนนี่คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนลักษณะบุคลิกยังไงบ้าง
เจนนี่มองว่าเจนนี่เป็นคนเท่ๆยังไงก็ได้สบายๆเป็นสายลุย แต่ก็ยังมีความเป็นผู้หญิงความน่ารักความขี้เล่นอยู่ค่ะ
โอเค ยังไงก็ฝากติดตามเจนนี่ mut สุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้น้ำหอมเท่ๆ แบบน้องเจนนี่เนี่ย สามารถ add ไลน์ @fin9 ไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ CD จังหวัดบึงกาฬนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อตินนะครับ เป็นซีดีจังหวัดบึงกาฬครับ ปีนี้ไม่มีนางงามนะ ไม่ต้อง <laughs> ติดตาม
เกิดอะไรขึ้นคะพี่ติน
ด้วยเหตุผลของน้องแล้วก็ด้วยเหตุผลของกองด้วยหลายอย่างเนาะ มันมีcomplicate ที่แบบหลายอย่างที่เราอธิบายไม่ได้
แต่ก็ยังวันนี้ยังมาเดินทางมาดูรอบคีย์เวิร์ดมาเชียร์ใครเป็นพิเศษคะ
ก็ต้องนี่ไงสุราษฎร์อยู่แล้ว พร้อมที่จะ support น้องอยู่แล้วครับ น้องสวยวันนี้น้องสวยมากครับฝากเชียร์น้องด้วยครับสุราษฎร์
โอเค
คนที่สองก็มี น้องเจสซี่ครับ ที่ให้ก็คือน้องเจสซี่คนที่สองแต่โดยรวมก็คือว่าจังหวัดสุราษฎร์เนาะอันนี้เขาทำการบ้านหลังบ้านมาดี ก็อาจจะต่อยอดได้เยอะก็น้องอาจจะไปถึงมงเลยอาจก็ได้
จริงเหรอคะพี่ตา
จริงจริง
นี่พูดเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
จริงน้องน้องเป็นคนสวยสวยจริง ๆ อันนี้มองจากหน้างาน
เชียร์สุราษฎร์เป็นพิเศษมากเลยเนาะ อันนี้อวยกันเองหรือว่าเรื่องจริงคะ
อันนี้เรื่องจริงจะมาอวยทำไมอ่ะ อยู่ด้วยกันก็ต้องมีบ้างแหละเนี้ยมันเป็นสิ่งปกติ
โอเค ยังไงทุกคนก็ฝากไปให้กำลังใจพี่ตินด้วยนะคะ CD บึงกาฬแต่ว่าปีหน้ามาแน่ใช่ไหม
ปีหน้ามาแน่บั้งไฟระเบิด
สามารถติดตามพี่ตินได้ช่องทางไหนบ้างคะ
IG TINSPRW ครับ แล้วก็ Facebook ก็ติดตามทางเพจกองได้เลยครับ mut บึงกาฬครับ
โอเค ตามนี้เลยนะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ซีดีอึ้งอยู่ กรรมการก็คงอึ้งอยู่ แล้วผู้ชมทางบ้านก็คงกำลังอึ้งอยู่ไม่แพ้กันนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพาวต้องขอบอกก่อนเลยว่าเราได้ทำการเตรียมการบ้านมาค่อนข้างอย่างเต็มที่ให้น้องแล้วนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นพาวเชื่อว่าเจนนี่จะสามารถพัฒนาตัวเองให้ถึงมงอย่างแน่นอน
พอน้องเขามีความอะไรคะ
วันนี้น้องได้ keyword คือคำว่า faith คือคำว่าศรัทธา น้องต้องมีความศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้นะ เพราะว่าตอนนี้ทางทีมก็พร้อมที่จะ support น้องในทุกๆด้านอยู่แล้ว ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจนนี่สุราษฎร์ธานีกันด้วยนะคะทุกคน
ใครที่ดูอยู่นะคะอย่าตกใจค่ะอาจจะแบบอ๋อง
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเล่นเกมมันอยู่นะเขาเรียกว่ายังไม่มีการปล่อยของกันเกิดขึ้น
ใช่ ใช
ค่นอะไรจะชนะทุกแคมเปญมันเป็นไปไม่ได้ป่ะทุกคน มันก็ต้อง มีชนะปั๊บ มีแบบ stable บ้างเดี๋ยวสักพักกราฟพุ่งอ่ะ เราก็จะไม่มีวันรู้ถูกป่ะ
ใช่อันนี้คือเรายังกักของกันอยู่ค่ะทุกคน
เพราะฉะนั้น นะคะ เราต้องติดตามชมตอนต่อไปว่าน้องจะสามารถพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้หรือไม่นะคะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เชียร์นางงามคนไหนบ้าง แอบกระซิบกันบ้างนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะ จะได้รู้ว่าเราใจตรงกันบ้างหรือเปล่านะทุกคน แต่อย่าลืมนะทุกคนวันนี้เขามีสปอนเซอร์คือมาดามฟินนะ ทุกคนจะมีความมั่นใจ speech ใครจะเลิศพกความมั่นใจมาจากบ้านเลยค่ะ กับ 3 กลิ่นของมาดามฟินนะคะ นั่นก็คือรุ่น Glam Fervent Beloved และก็ Muse นะคะ ใครอยากได้ความมั่นใจแบบนี้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ Line @fin9 นะคะทุกคนแล้วมาพบกับพราวใหม่ในคลิปหน้า วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะทุกคน bye